ไม่ใช่มะม่วงแต่ล่วงไปแล้ว
คิดว่าฉันนั้นแม่งโง่
ไม่ใช่มะม่วงแต่ล่วงไปแล้ว
แม่งโง่
Baby I'm not a mango
หนูฟังแล้วหนูแบบจำที่เล่าไปทั้งหมดได้เลยอะ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหลายครับ
ครับผม
เทปนี้เป็น อี พี ห้าทับสามของพวกเรา
อืม
ซึ่งจะเป็น อี พี ที่โดยปกติแล้วต้องโทร
ใช่
แต่วันนี้เราจะมาร้องให้ฟังต่อหน้านะครับผม และตอนนี้นะครับ ความกระสันซ่านอยากรู้ของมันเริ่มแบบต่อมแบบทำงานละ แบบอยากรู้อีกแล้วว่าเพลงจะเป็นยังไงนะครับ พี่น้อง ขอเสียงปรบมือต้อนรับมาตังระดับดาวครับผม นี่เป็นไง มีมีเสียงไกลๆด้วยอ่า
เออไปไกลๆแบบมิติเสียง
นี่มีเสียงไกลๆด้วย อ่า โอเคครับ วันนี้พร้อมไหมที่จะฟังเพลงมะม่วงของเรา
หนูพร้อมตั้งแต่รู้ชื่อเพลงว่าชื่อมะม่วงแล้วพี่สง
พูดเองขำเองขนาด
ไม่ไหวพี่
คือเอาจริงๆตอนตอนแรกนะคะ อันนี้หนูขอเล่าเลย คุยกับพี่สงกรานต์ว่า พี่สงกรานต์บอกว่าเอ้ยเพลงเนี่ยเริ่มเขียนแล้วกับเสร็จแล้วเนื้อเพลง
อ่า อ่า
แล้วเขาก็แอบบอกชื่อเพลงว่ามะม่วงเราก็แบบในเพลงมันจะเอาคำว่ามะม่วงเนี่ย ไปเปรียบเทียบกับความรักยังไง หรือมันจะใช้คำว่ามะม่วงไปในทางไหน คิดไม่ออกจนอยากฟังเพลงมาถึงที่นี่นะคะ
อืม
ก็พยายามแบบหนูอ่านเนื้อเพลงทั้งหมดได้หรือยัง หนูฟังดนตรีได้หรือยังจนถึงตอนนี้หนูก็ยังไม่เคยได้อ่านเพลงหรือฟังเพลงเลยสักนิดเดียว
เออ เราเปรียบเทียบยังไงนะพี่
ไม่ตอนแรกที่คิดกันอ่ะนี่ก็บอกว่าอยากให้มันดูเหมือนแบบเปรียบเทียบเป็นสิ่งของอะไรดีที่มันเหมือนแบบ
เนี่ย
อืม
แบบว่าให้มันดูเป็น symbolic ให้มันมีสิ่งของอันนึงที่เปรียบเทียบว่าคนเราแม่งแบบว่าเห็นฉันเป็นไอ้นี่เหรอ
อืม อ่า
สิ่งสิ่งนี้เหรอถึงได้แบบทิ้งอะไรเงี้ย
ใช่ เออ
ก็นั่งคิดไปคิดมาก็เนี่ยแหละอยู่ก็นึกมีมะม่วงลอยเข้ามาในหัว
มะม่วง แบบ เพราะว่ามะม่วงเนี่ยมันเหมือนแบบ พอเราไม่อร่อยอ่ะ คนแม่งก็ทิ้ง
อืมใช่
อืม มา
อ่าหนูพร้อมฟังมาก
มา
ขอโทษครับ
one two three four
ไม่ใช่ผู้หญิงที่หวานที่ดูเรียบร้อยขนาดนั้น แต่เธอก็ยังยืนยันว่าความน่ารักของฉันไม่เหมือนใคร และเธอมาทำให้ใจที่เคยเย็นชาตอนนี้เริ่มหวั่นไหว แต่พอนานไปก็เหมือนว่าเราจะไปกันไม่ไหว อะไรที่เคยเข้ากันแต่ตอนนี้เธอก็เหมือนไม่เข้าใจกลับกลายเป็นฉันฝ่ายเดียวที่พยายามให้รักไม่เปลี่ยนไป
โอ้ เธอเป็นคนเปิดประตูและให้ฉันเข้าไปในห่วงความรักเธอบอกฉันที่ตรงนั้นที่ของเราแต่เธอมีอีกประตูเพื่อออกและทิ้งฉันไปปล่อยฉันไว้อยู่ตรงนั้นที่ที่มันเคยเป็นของเรา ที่เธอบอกกันว่าไม่คิดอะไรแล้วที่ผ่านมาหมายความว่าไงคิดตั้งนานแต่ฉันก็ไม่เข้าใจ ที่เธอเห็นฉัน
นั้นเป็นอะไรไม่หวานไม่มันไม่เอาใช่ไหมฉันกลายเป็นมะม่วงไปแล้วตอนไหนเมื่อไหร
ไม่ใช่มะม่วงแต่ล่วงไปแล้ว
คิดว่าฉันนั้นแม่งโง่
ไม่ใช่มะม่วงแต่ล่วงไปแล้ว
Baby I'm not a mango
ไม่ใช่มะม่วงแต่ล่วงไปแล้ว
คงคิดว่าฉันนั้นแม่งโง่
ไม่ใช่มะม่วงแต่ล่วงไปแล้ว
Baby I'm not a mango
ก็เมื่อว่าฉันตกหลุมในอวกาศหรือลอยออกไปในจักรวาลที่มีแต่ความอ้างว้างและมีแต่ฉันที่ไปไม่เป็น หรือเห็นว่าฉันมันไม่มีความรู้สึกคิดว่าฉันเป็นเพียงมะม่วงฝืดๆพอเริ่มไม่หวานไม่มันก็ปล่อยฉันให้ร่วงลงไปพร้อมน้ำ
เธอเป็นคนเปิดประตูและให้ฉันเข้าไปในห่วงความรักเธอบอกฉันที่ตรงนั้นที่ของเราแต่เธอมีอีกประตูเพื่อออกและทิ้งฉันไปปล่อยฉันไว้อยู่ตรงนั้นที่ที่มันเคยเป็นของเรา
ที่เธอบอกกันว่าไม่คิดอะไรแล้วที่ผ่านมาหมายความว่าไงคิดตั้งนานแต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจนี่เธอเห็นฉันนั้นเป็นอะไรไม่หวานไม่มันไม่เอาใช่ไหมนี่ฉันกลายเป็นมะม่วงไปแล้วตอนไหนเมื่อไหร ไม่ใช่มะม่วงแต่ล่วงไปแล้ว
คงคิดว่าฉันนั้นแม่งโง่
ไม่ใช่มะม่วงแต่ล่วงไปแล้ว
Baby I'm not a mango
ไม่ใช่มะม่วงแต่ล่วงไปแล้ว
คงคิดว่าฉันนั้นแม่งโง่
ไม่ใช่มะม่วงแต่ล่วงไปแล้ว
Baby I'm not a mango
ชอบ
บอกความรู้สึกบอกความรู้สึกไม่ต้องบอกกูมึงบอกกูว่ากูเขินอยู่
ไอชอบท่อนเนี้ย คงคิดว่าฉันนั้นแม่งโง่มันใช้แบบมันเล่นคำแบบ
ใช่
เล่นคำดีมากอะกับคำว่า mango อะคือก่อนหน้าเนี้ย <laughs> ก็เลยคุยกับพี่สงกรานต์ว่าเนี่ยหนูอยากเป็นมะม่วงว่ะเพราะว่า mango อะไรอย่างเงี้ยคือใช้เล่นคำนี้ไว้แล้วไม่คิดว่ามีคำว่า mango อยู่ข้างในนี้ด้วยจริงๆ
ใช่ใช่
ชอบชอบชอบ
ถือว่าตรงไหมถือว่าตรงไหม
ตรงหนูฟังแล้วหนูแบบจำที่เล่าไปทั้งหมดได้เลยอะมันไล่ story กันเป็นขั้นตอนมากอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เลย
เออ
ตรงเลย
โอเค
Mission complete
mission complete ครับ
สุดยอด เอาไปสามร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวทุกคนเนี่ยต้องรอดูมาตังร้องด้วยนะครับ เพลงนี้
ครับผม
อืม
ต้องบอกว่าเป็น อี พี แรกที่จะมีเวอร์ชั่นของของเราสองคนแล้วก็มีของมาตังด้วย
อืม
อืม
นะมาตังบอกคนดูหน่อยครับว่าข้อดีของการดูหาแต่เรื่องเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
คือตังรู้สึกว่ารายการมันไม่ได้ไร้สาระเข้าใจว่ามัน
เออ
มันมีข้อคิดในเรื่องของชีวิตคู่หรือว่าการดำเนินชีวิตในอนาคตที่เราอาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์กับใครแต่ว่าเราก็จะได้ข้อคิดจากการการที่เรามีเรื่องของคนอื่นๆมาแบบมาช่วยในการตัดสินใจว่าเฮ้ย
อืม
อืม
คู่เราเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแล้วมันแก้ไขยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
อืม
ใครที่อยากมีเพลงเป็นของตัวเอง
เนอะ
แบบมีเขาเรียกว่ามี story ของตัวเองเข้าไปอยู่ในเพลงเออ
เป็นเป็นอนุสรณ์ เป็นอนุสรณ์
เป็นเพลงที่เรื่องที่นำมาแต่งเพลงทั้งหมดเป็นเรื่อ่งจริง
ใช ใช่ต้องส่งเรื่องเข้ามานะทุกคน
เออ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่องน้าหนวดของเราด้วย
เออนี่ช่องใหม่
นี่ช่องใหม่ของน้าช่อง
ช่องใหม่ของเรานะครับ
จริงเหรอนี่คือชื่อช่องว่าน้าหนวดเหรอ
ใช่
น้าหนวด
ใช่น้าหนวดชื่อช่องน้าหนวด
ต้องไปสับนะต้องไปสับ
ได้ค่ะ <laughs> กำลัง
ต้องไปสับ
อ๋อ
สับสไครต์อ่ะ
สับ
สับสไครต์
อืม
ฮะเฮ้ยเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
ชงไปหวานเจี๊ยบเลย ดูน้องนี่ดูน้องดูน้อง
ขออีกทีขออีกทีขออีกทีอ่ะชมกันเองอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เล่นเลยหนูหนูอยากฟังหนูอยาก
ต้องไปสับนะ
หนูอยากรอฟัง
สับ
อ่ะไปพี่พี่พี่ส่งให้ผม
สับอ่ะอ่ะอ่ะ
อย่าลืมไปสับกันนะครับผม
สับตะไคร้
สับหมูครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปใส่เอฟเฟกต์เอา
โอเคโอเค
เดี๋ยวมันจะได้ตลกกว่านี้
โอเค
อย่าลืมไป subscribe กดกระดิ่งไปด้วยนะครับ วันนี้หาแต่เรื่อง
ครับผม
ค่ะ
ลากันมาก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับ